ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
น่าเสียดายการพบกันในละครของโดมและแอฟ วงการโทรทัศน์ถึงแม้พระนางสลับหมุนเวียนกันไป แต่ก็มีหลายคนกลับมาร่วมงานกันบ่อยครั้ง จนเกิดเป็นคู่จิ้นถูกใจแฟนๆ แต่ก็มีหลายคนเหมือนกัน ที่อยู่วงการมานานแต่ไม่ได้เล่นละครคู่กันเลย มีแค่ได้เจอกันตามงานเจอตามอีเวนต์ ในรายการให้แฟนคลับได้ฟินกันบ้าง ด้านพระเอกหนุ่มหล่อขั้นเทพเมื่อมาชิมลางด้านงานการแสดง เล่นละครปีละเรื่องบ้างหรือบทบาทไหนที่เหมาะสม เขาก็ยินดีรับเล่นล่าสุดก็มีผลงานน้ำผึ้งขม อีกไม่นานให้ได้รับชมกันและอีกหนึ่งสาวแอฟทักษอร หลังจากขึ้นจอร่วมงานกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างต่อธนภพ ผลงานเรื่องต่อไปก็ยังไร้วี่แวว ซึ่งประจวบเหมาะกับแอฟและโดมทั้งคู่นั้นได้มีโอกาสเจอกันในรายการ ซึ่งแฟนๆก็ลุ้นว่าเขาและเธอนั้นจะมีละครเรื่องใหม่ จริงหรือไม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่ามีข่าววางตัวให้เล่นละครคู่กันแล้ว แต่สุดท้ายยืนยันชัดเจนยังไม่มีงานละครคู่กันเอาเป็นว่าแฟนๆต้องมารอลุ้นกันแล้วล่ะค่ะว่าทั้งคู่นั้นจะมีงานร่วมกันหรือไม่ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ